ยกที่สองครับคู่รองรายการศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการปะทะกันระหว่างด่วนเก้าเก้าสจโต้งปาจีนครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่น้ำพุไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิม คู่นี้ มีการต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับด่วนเก้าเก้านี่ร้อยสี่ครับน้ำพุนี่ร้อย ห้า ได้หนึ่งปอนด์ครับต้องดูครับว่าวันนี้หนึ่งปอนด์จะมีผลหรือไม่ครับ เนี่ยฟอร์มตีฟอร์มร้อนแรงขึ้นมาน้ำพุหลายไฟครับที่ไม่แพ้ใครครับ แต่วันนี้ครับโคจรมาเจอกับเบอร์หนึ่งใน นักมวยรุ่นเล็กครับ อย่างด่วนเก้าเก้าครับ น้ำพุจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับได้หนักหนึ่งปอนด์ หมดยกที่สอง อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับกับผมแอดมินบางล้อจับพาแฟนๆมาดูคู่รองของรายการครับศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการปะทะระหว่างด่วนเก้าเก้าสจโต้งปาจีนกับฝ่ายแดง ส่วนคู่ชกของเขาวันนี้ครับโอ้โหฟอร์มดีฟอร์มร้อนแรงขึ้นมาครับน้ำพุไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมครับต้องเรียนผู้ชมได้ทราบว่าคู่นี้ต่อน้ำหนักให้กันหนึ่งปอนด์ครับ ด่วนเก้าเก้านี่ร้อยสี่ครับน้ำพุนี่ร้อยห้า ได้หนึ่งปอนด์ครับจะมีผลหรือไม่ครับ ด่วนเก้าเก้าสจโต้งปาจีนครับวัยสิบเก้าวัยยี่สิบปีครับจากจังหวัดยโสธรปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอเพชรขุนศึกครับ ที่จังหวัดยโสธร สามฟอร์มล่าสุดของเขาครับ ชนะ ที เค โอ ยกที่สองจากโกจักรยานมวยไทยชนะ ที เค โอ ยกที่สี่ มังกรเพชรปอประมวลชัย ไฟล่าสุดครับทำได้แค่เสมอกับกำกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้นะครับเมื่อสิบสองเมษายนที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันคู่ชกเขาวันนี้ครับน้ำพุ ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมครับวัยสิบเก้าปีครับจากจังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมครับที่กาญจนบุรีเอาละครับมีแผลแตกครับผลงานสามฟอร์มล่าสุดของเขาว่าน้ำพุยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ ชนะคะแนนเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธ ชนะ ที เค โอ ยกที่สามเดชพระจันทร์บิวเจซีไฟล่าสุดครับยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องครับเอาชนะคะแนนปลายฟ้าสอแสงชัยที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อหนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาความได้เปรียบก่อนชกครับแอร์ไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพ่อยกที่มวยครับให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบสองช่วงตัว นี่ครับ มีตำหนิมีแผลแตกให้เห็นครับด่วนเก้าเก้าครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปฟัด หมัดขวาเข้าในเกาะขวาง ยัดเข่าขวา นี่ครับเบียดไปเบียดมาครับ น้ำพุครับจะเอาหนึ่งปอนด์ที่เขาได้เปรียบ จะสร้างความอันตรายให้กับด่วนเก้าเก้ามากน้อยแค่ไหนครับ ดูกันยาวๆครับคู่นี้ครับนี่ครับเดินเบียดเดินชนตามสไตล์ครับด่วนเก้าเก้าเสียบเข่าซ้ายน้ำพุฟันศอกขวา มีโต้ตลอดนะน้ำพุครับเสียบเข่าซ้ายเคาะท้อง อะไรกดขวางหน้าหนึ่งสอง ขวาง อย่าฟันศอกซ้ายเสียบเข่าซ้าย ก็เด้งเข่าขวา โอ้แข็งแกร่งแข็งแรง จริงครับด่วนเก้าเก้า ขยับเบียดเข้าไปครับแล้วก็หมดยกที่สามครับจะพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับเกมเวทียกที่สี่ครับคู่รองของรายการด่วนเก้าเก้าแดงน้ำเงินน้ำพุ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่สี่ครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกติดมวยครับขยับมาให้มุมแดงครับ ได้เปรียบอยู่แปดช่วงตัว ดูยกนี้ครับน้ำพุที่มุมทีมงานครับจะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับ สับศอกขวา หมัดขวาด่วนเก้าเก้า หมัดขวานี่ครับโอ้โห ไม่สนใจเลยครับ โดนได้โดนไปครับอย่าโดนผมบ้าง เสียบเข่าขวา แข้งซ้ายแข้งซ้ายคือยังติดบัง หมัดขวาโดนก็เคาะท้องต่อยท้องขวางหน้าเสียบเข่าขวา โอ้ ส่วนเก้าเก้านี่ โอ้อยากถามเขาเหลือเกินนะว่าไปกินเหล็กกินไหลจากไหนมาครับนี่ครับ โดนอาวุธเหมือนกันครับ นี่ครับเคาะท้องงอตัวเป็นกุ้งแล้วแล้วก็ทำการนับก่อนครับ แล้วก็ยุติการชกทันทีครับโอ้โหเป็นทางด้าน ด่วนเก้าเก้าสจโต้งปาจีนครับที่เอาชนะ ที เค โอ ยกที่สี่ครับ น้ำพุไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมไปแบบ เด็ดขาดสวยงามครับนี่ครับต้านไม่อยู่จริงๆครับทางด้านน้ำพุ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าไปติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมวรดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ